วันนี้เวลา 7:48 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ส่งออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โดยมีพระประสงค์ที่จะกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายชวนะทองเย็นปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 1,000 โดส เพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้แก่สัตว์จรจัดในพื้นที่ต่อไป จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขจรจัดที่อยู่ในพื้นที่ของกองทัพเรือพร้อมพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการเป็นที่ระลึก แล้วทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงเพื่อผ่าตัดมดลูกอักเสบและทำหมันให้กับสุนัข ทรงวางยาสลบเพื่อคงภาวะการสลบและทรงติดตามสัญญาณชีพของสุนัขเพื่อให้การผ่าตัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การผ่าตัดทำหมันเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรช่วยลดจำนวนประชากรสัตว์ลดโอกาสเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์โดยเฉพาะโรคมะเร็งเต้านมและภาวะต่อมลูกหมากโตในสุนัขและแมว ควรนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างถูกวิธีและสัตว์จรจัดได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้มีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีและกองทัพเรือร่วมออกหน่วยให้บริการมีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปรับบริการผ่าตัดทำหมันจำนวน 144 ตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 227 ตัว ส่วนสุนัขจรจัดที่อยู่ในพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาจำนวน 101 ตัวศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือโดยกองเรือยุทธการจะนำไปดูแลเพื่อป้องกันการเล็ดลอดผ่านเข้าไปในเขตการบินซึ่งเป็นอันตรายต่อการขึ้นลงของอากาศยานป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่ออากาศยานนอกจากนี้มีการอบรมเรื่องการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธีเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจถึงวิธีการจัดการสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่ให้คนและสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนประชาชนสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนกับโครงการปั่นน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยการสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ในราคาพิเศษได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-116003-1 เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่าและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปั่นน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์